สวัสดีครับทุกผู้ชม ความพยายามของรัสเซียในการยึดเมืองโปคอฟเพื่อเปิดประตูเดินหน้าสู่การยึดครองโดเนตให้ได้ทั้งหมดมันเกิดขึ้นท่ามกลางการโน้มน้าวจากโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาแต่ทว่ายูเครนโดยประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ให้นโยบายขณะเยี่ยมแนวหน้าในโปคอฟเป็นครั้งที่สองครับว่า ยูเครนจะไม่ยอมเสียโปคอฟอย่างเด็ดขาดเพราะที่นี่คือดินแดนภาคตะวันออกของยูเครนซึ่งในแนวหน้านั้นด้วยทหารรัสเซียที่มีจำนวนมากกว่าทหารยูเครนถึง ห้าต่อหนึ่ง ทำให้ยูเครนต้องใช้เทคโนโลยีในการป้องกันอธิปไตยแต่ทว่าโดยอากาศที่หนาวเย็นกลับทำให้โดรนของยูเครนซึ่งถือเป็นอาวุธหลักในการตั้งรับ แม้จะขึ้นบินได้แต่หมอกที่หนาจัดกลับบดบังการมองเห็นและค้นหาศัตรูยูเครนจึงเลือกที่จะถอยให้ไปตั้งรับที่แนวรับใหม่บริเวณนอกเมืองโปคอฟทางตอนเหนือ โดยหน่วยรบพิเศษยูเครนหลายหน่วยประกอบด้วยกองทหารจู่โจมที่ สี่สองห้า หน่วยรบพิเศษติโม และกองทหารวัตถุประสงค์พิเศษที่สามได้เคลื่อนกำลังด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองเพื่อคุ้มกันการล่าถอยของกองพลตอบโต้เร็วที่เจ็ดและเพื่อเปิดทางให้กองพลสองกองพลที่ยังอยู่ในเมืองมิโนฮาดได้แก่กองพลนาวิกโยธินที่สามสิบแปดและกองพลจู่โจมทางอากาศที่ยี่สิบห้า ให้สามารถถอนตัวออกมาได้ด้วยความปลอดภัยแต่รัสเซียมุ่งมั่นที่จะสกัดกั้นการล่าถอยที่ปลอดภัยดังกล่าวพวกเขาจึงสั่งเริ่มเสริมกำลังเข้าตีรุกจำนวนมาก ฝ่ายยูเครนซึ่งมีจำนวนน้อยกว่าและเสี่ยงต่อการถูกหลอกล่อจึงได้ร้องขอการสนับสนุนทางอากาศ การโจมตีภายใต้หมอกหนาทึบในฤดูหนาวทำให้ทหารรัสเซียรวมกำลังกันในอาคารแห่งหนึ่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของโปคอฟ การโต้กลับด้วยทหารราบยูเครนที่มีกำลังน้อยกว่าดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่เสี่ยงเกินไปแต่ยูเครนยังมีทางเลือกในการโจมตีทางอากาศให้เลือกอยู่ โดยเครื่องบินรบแบบซู ยี่สิบเจ็ด ของกองทัพอากาศอย่างน้อยหนึ่งลำได้ฝ่าแนวป้องกันทางอากาศของรัสเซียและปล่อยระเบิดร่อนแม่นยำสูงแบบ จี บี ยู หกสิบสอง ติดหาง เจ แดม อี อาร์ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมไปที่ตำแหน่งอาคารดังกล่าวจากภาพที่ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนอาคารดังกล่าวถูกถล่มพังพินาศราบคาบ ซึ่งไม่น่ามีสิ่งชีวิตใดในอาคารนั้นหรือทหารรัสเซียจำนวนมากในนั้นมีชีวิตรอดได้การโจมตีภายใต้หมอกหนาทึบ ยูเครนยังใช้โดรนแบบ เอฟ พี สอง หัวรบขนาด หนึ่งร้อย กิโลกรัมที่มีกล้องจับความร้อนสามารถมองทะลุหมอกได้อย่างชัดเจนโจมตีทหารรัสเซียจากกองพลผสมที่ ห้าสิบเอ็ด ที่พยายามตีรุกโจมตีหมู่บ้านซาดิชอกซึ่งอยู่ห่างจากเมืองโนฮาดไปทางเหนือ หก กิโลเมตร การโจมตีประสบความสำเร็จกองบัญชาการกลางยูเครนระบุอย่างไรก็ตาม แม้ยูเครนจะมีการสนับสนุนทางอากาศ แต่ด้วยกำลังทหารราบที่มีมากกว่ากันถึง ห้าต่อหนึ่ง จึงทำให้เมืองโปคอฟกำลังอยู่ในสถานการณ์วิกฤต สหรัฐอเมริกาได้พยายามโน้มน้าวให้ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ยอมทำตามข้อเสนอหยุดยิง โดยได้ส่งตัวแทนคือนายสตีฟวิตคอฟไปคุยกับเซเลนสกี้ที่อังการาประเทศตุรกี แต่เซเลนสกี้ปฏิเสธและยกเลิกการประชุมดังกล่าวแล้ว โดยให้เหตุผลครับว่า เงื่อนไขของการเจรจาหยุดยิงเป็นสิ่งที่ยูเครนไม่อาจยอมรับได้ โดยมีแผน ยี่สิบแปด ข้อที่คาดการว่า รัสเซียจะสามารถควบคุมดอนบาสที่ประกอบด้วยลูฮานและโดเนตโดยพฤตินัยได้ แม้ว่ายูเครนจะยังคงควบคุมดินแดนเหล่านี้อยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ตาม ในขณะเดียวกัน ดินแดนที่ยูเครนถอนกำลังทหารออกไป จะถือว่าเป็นเขตปลอดทหาร ทั้งยูเครนและรัสเซียจะไม่สามารถส่งกำลังทหารไปประจำการที่นั่นได้ ส่วนในภูมิภาคอื่นๆ เช่น เคอร์ซอน และซาปอริเซีย แนวควบคุมส่วนใหญ่จะถูกตรึงไว้ และรัสเซียจะคืนดินแดนบางส่วน หลังจากการเจรจา นอกจากนี้ แผนของสหรัฐอเมริกายังเกี่ยวข้องกับการผ่อนปลนดินแดนจากยูเครน และข้อจำกัดเกี่ยวกับขนาดของกองทัพยูเครน รวมถึงอาวุธพิสัยไกล เพื่อแลกกับการรับประกันความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา ซึ่งในประเด็นการจำกัดขนาดของกองทัพ ยิ่งทำให้ยูเครนยอมรับไม่ได้ครับ เนื่องจากเมื่อครั้งปลดอาวุธนิวเคลียร์จากยูเครน ทั้งสหรัฐอเมริกา รัสเซีย เยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ ต่างออกมารับประกันความปลอดภัยของยูเครน แต่สุดท้ายก็เป็นรัสเซียเองครับ ที่ผิดสัญญารุกรานยูเครน แล้วการที่สหรัฐอเมริกาขอให้ยูเครน ยอมสละดินแดน และยอมวางอาวุธแบบนี้ เป็นใครก็มีทางจะเชื่อครับ นอกจากนี้ในข้อบังคับ ยี่สิบแปด ข้อ จะไม่อนุญาตให้มีกองกำลังต่างชาติเข้ามาในดินแดนยูเครน และเคียฟจะไม่ได้รับอาวุธพิสัยไกลจากชาติตะวันตก ที่สามารถเข้าถึงส่วนลึกของรัสเซียได้อีกต่อไป ซึ่งท่ามกลางแผนสันติภาพดังกล่าว สหรัฐอเมริกากลับส่งนายทหารระดับสูงของกองทัพบกมาพูดคุยถึงแนวโน้มของสงคราม และรับฟังความต้องการอาวุธของยูเครน พร้อมทั้งมีความพยายามที่จะผลักดันขยายเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของยูเครน ซึ่งบ่งบอกให้เห็นครับว่า ยังมีผู้นำทางทหารและทางการเมืองที่ยังคงสนับสนุนยูเครนทำสงครามต่อไป โดยนายแดน ดิสคอร์น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยพลเอกแลนดี้จอส เสนาธิการกองทัพบก พลเอกคริสโดนาฮิล ผู้บัญชาการกองทัพบกสหรัฐอเมริกาประจำยุโรปและแอฟริกา และจ่าสิบเอกไมเคิลไวเมอร์ ได้เดินทางเยือนเคียฟ ซึ่งดิสคอร์ให้สัมภาษณ์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่า การใช้โดรนและเทคโนโลยี เอ ไอ ของยูเครนเป็นขุมทรัพย์ข้อมูลอันล้ำค่าสำหรับการทำสงครามในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาได้กล่าวถึงปฏิบัติการ Spider Web ซึ่งเป็นการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวที่ยูเครนได้ริเริ่มขึ้นในเดือนมิถุนายน ดิสคอร์ยังชี้ให้เห็นถึงโดรนมูลค่า สองแสน ดอลลาร์สหรัฐ ที่ใช้ทำลายยุทโธปกรณ์ของรัสเซีย ซึ่งมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ ด้านอเล็กซานเดอร์เซสกีผู้บัญชาการทหารสูงสุดของยูเครนกล่าวครับว่า ผมขอย้ำอีกครั้งว่าการเสริมสร้างการปกป้องน่านฟ้าของยูเครน การขยายขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลต่อเป้าหมายทางทหารของศัตรู และการรักษาเสถียรภาพของแนวหน้า จะบั่นทอนศักยภาพการรุกของฝ่ายตรงกันข้าม และท้ายที่สุดจะผลักดันให้ฝ่ายตรงกันข้ามมุ่งสู่สันติภาพที่ยุติธรรม ซายสกี ยังตั้งข้อสังเกตว่ายูเครนได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อโครงสร้างพื้นฐาน ด้านพลังงานของรัสเซียในการโจมตีจากระยะไกล และประสบการณ์รบอันเป็นเอกลักษณ์ และวงจรนวัตกรรมที่รวดเร็วของประเทศของเขา จะส่งผลต่อการขยายความร่วมมือที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างยูเครนกับสหรัฐอเมริกาในภาคการป้องกันประเทศ อย่างไรก็ตามครับ หากกล่าวโดยสรุปแผนสันติภาพทั้ง ยี่สิบแปด ข้อของทรัมป์ยังจะต้องมีการปรับแก้และเจรจากันอีกยาวนาน ซึ่งก็ไม่รู้ครับว่าชาติยุโรปจะเห็นด้วยกับแผน ยี่สิบแปด ข้อของทรัมป์หรือไม่ เนื่องจากอังกฤษ เยอรมนี และฝรั่งเศสเคยกล่าวครับว่า พวกเขาพร้อมจะส่งทหารไปตรึงกำลังในยูเครน หากการเจรจาสันติภาพยุติลง และหลายชาติในยุโรปต้องการขายอาวุธให้กับยูเครนสู้กับรัสเซีย หากยูเครนอ่อนแอลงโดยการจำกัดการสะสมอาวุธ ปูตินก็อาจสั่งรุกรานยูเครนได้ทุกเมื่อ จะหวังสหรัฐอเมริกาก็ยากครับ และเมื่อนั้นโปแลนด์และชาติยุโรปจะมีความเสี่ยงที่จะถูกรุกรานเป็นรายต่อไป นั่นจึงทำให้แผนทั้ง ยี่สิบแปด ข้อ แอดมินคาดว่าคงจะมีการนำไปใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้ทั้งหมดทุกข้อครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ